ช่วงเที่ยงๆนะครับ ไม่มีที่อยู่ ร้อนมากวันนี้ก็ มาอยู่ในบ่อปลา มาดูปลาขึ้นเล่นน้ำนะครับเที่ยงๆตอนนี้เยอะเลย มีปลาซิวครับปลานิล ขึ้นมาเล่นน้ำ ตัวโตๆเดี๋ยวจะอยู่ข้างด้านล่างไม่ค่อยขึ้นมา นี่นะความเป็นเป็น ความเป็นธรรมชาติของบ่อด้วยนะครับ น้ำเย็นสบายเลยครับเป็นน้ำลำคลอง นะ เห็นไหม นี่บรรยากาศในบ่อครับ ความสวยงามของบ่อแบบธรรมชาติ ต้นไม้ก็เขียว นะ ดูบ่อนี้ฮะ วันนี้ก็หลายตัวเหมือนกันนะครับ ความเป็นธรรมชาตินะครับ เข้ามาทีไรก็ ไม่อยากจะออกจากบ่อไปฮะมันร่มรื่นเย็นสบาย ธรรมชาติ นั่งดูปลาก็เพลินเพลิดเพลินดี มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะ มันติดตัว ต้องเงียบๆมันจะขึ้นมาฮะเสียงดังไม่ได้ เสียงดังมันตกใจ น้ำใสกิ๊กเลยครับตอนนี้ นู่นเนี่ย ไอ้ที่เห็นเป็นต้นเรียงรายตรงนั้นคือมะพร้าวนกคุ้มนะ อยู่ในป่า ส่วนใหญ่อยู่ในแถวสวนยาง ลูกของมันเนี่ยจะหวานนะครับแล้วก็ดื่มน้ำตามหวานมากเลย ชุ่มคอดี นะ ธรรมชาติของบ่อนะ อืม เนี่ยเราสามารถดีไซน์บ่อได้ครับให้เป็นธรรมชาติ ปลานะ เดี๋ยวจะไปดูบ่อกบต่อนะครับ นี่ครับบ่อกบนะก็มาดูบ่อกบกันต่อ โอ้ นี่ สองบ่อนะครับ ก็เลียนแบบธรรมชาติเหมือนกัน ขึ้นอาบแดดขึ้นอาบแดด ตัวโตแล้วครับ นี่ฮะ เขาชอบอยู่ใต้ต้นไม้นะฮะมองไม่ค่อยเห็นแต่มาฝั่งนี้หน่อยนะ นี่ครับ นี่นะ อาบแดดกันเต็มเลย นู่นเขาอัปเดตลอยน้ำอยู่ นะ ตรงนี้ เนี่ย ซูมไปใกล้ๆซูมไปโอ้โหนี่ฮะ เต็มเลย ก็ลองดูรอบๆกันนะครับ มุมนี้ฮะ คือความเป็นธรรมชาติของ บ่อกบเหมือนกัน น้ำจะไหลตลอดนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกบ่อนะฮะ บ่อนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับแยกออกมาคัดไซส์ นะ ตอนนั้น กินอาหารไม่ทันตัวอื่น ต้องแยกออกมาตอนนี้ก็เท่าเทียมกันแล้ว นะ ก็รอน้ำนี่นะครับความเป็นธรรมชาติจริงๆน้ำเราก็จะอะไรแบบนี้ นี่ท่อน้ำครับ ก็ประมาณนี้นะครับบ่อกบ เลียนแบบธรรมชาติครับ